ต้นกันที่ข่าวดีๆดีกว่านะคะ ดาราดังนะคะ ตบเท้ากันเข้ารับรางวัลตั้งแต่ต้นปี รางวัลนี้นะคะ ถือว่าทั้งพี่ป๋อนะคะ ทั้งสาวพลอยเขาอาจจะเมินดอกไม้จากคุณนาวินต้าแล้วก็พี่เอ๋ก็ได้เขามีของขวัญชิ้นใหญ่แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นที่ต้อนรับวันวาเลนไทน์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังเป็นกลุ่มก้อนเหนียวแน่นที่สุดของดารานักแสดงไทยที่เดินสายออกรับรางวัลตั้งแต่ต้นปี และยังไม่มีท่าทีจะยอมหยุดง่ายๆค่ะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกับเวทีใหญ่ของเว็บไซต์ mthai.com นำโดยสาวฮอตพลอยเชอร์มานและนางเอกดาวรุ่งยายาอุรัสยาควงคู่กันขึ้นรับรางวัลดารานำหญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด ส่วนหนุ่มบอยปกรณ์จากวายุพมนตราขึ้นรับรางวัลดารานำชายที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด มีรางวัลพิเศษเพื่อพระเอก Poh Natthawut รับรางวัลบทขยี้คนดูใจมากที่สุดนะคะกับ Top Talk About Memorable Scene ที่มารับบทประหลัดดำในคู่เดือดค่ะจนเป็นที่จดจำกันเลยนะคะ ส่วนละครกุหลาบไร้หนามก็เป็นละครที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดกะละแมควงคู่ผู้ประกาศน้องใหม่ซีฉัตรประวีรับรางวัลผู้หญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และรุ่นใหญ่พี่ออฟพงษ์พัฒน์รับรางวัลประโยครักพ่อโดนใจที่สุดแห่งปีค่ะ
นะคะสำหรับผู้โชคดี
รักในหลวงเหมือนกัน พวกเราสีเดียวกันครับ สีสะนี้มอบให้พระเจ้าแผ่นดิน
ก็ขอบคุณมากค่ะว่าเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำหน้าที่อย่างนี้เราต้องทำให้คนเชื่อให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองเป็นแง่บวกแล้วกันเนอะว่าเราทำสำเร็จค่ะ
เป็นคนในกระแสตลอดเวลา อย่างเราเราก็เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็แม้ว่ามันก็คึกคักดีค่ะ มันก็ทำให้สนุกสนาน ถ้าไม่ถูกพูดถึงเลย ไม่ถูกกล่าวขานไม่ถูกนึกถึงเนี่ย เจ้านายบอกให้เราพิจารณาตัวค่ะพี่คะ
อ๋อ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทุกรางวัลเลยทั้งดารานะคะ รวมถึงผู้ประกาศทุกคนเลยนะคะที่ได้รับ